สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับรายการหอยทากพาทัวร์ซึ่งวันนี้นะคะ พี่หอยทากจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับส่วนต่างๆ ในร่างกายของพี่หอยทาก ว่ามีลักษณะอย่างไร เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย พี่หอยทากนะคะ เป็นหอยทากพันธุ์สยาม ซึ่งพบได้มากในประเทศไทย เด็กๆหลายคนอาจจะคงเคยเห็นพี่หอยทากกันบ้างแล้ว แต่เคยสังเกตกันไหมคะว่า พี่หอยทากมีอวัยวะอะไรบ้าง งั้นเราไปดูกันค่ะ พี่หอยทากนะคะมีเปลือกเอาไว้ห่อหุ้มเนื้อหรือลำตัว มีหนวดสองหนวด หนวดแรกคือหนวดคู่ยาว เป็นที่อยู่ของตา มีไว้เพื่อมองสิ่งต่างๆรอบตัว หนวดสั้นใช้ดมกลิ่นและรับรู้สิ่งแวดล้อมรอบตัว ช่องเปิดอวัยวะสืบพันธุ์ มีสำหรับสืบพันธุ์และออกไข่ ต่อไปเป็นช่องหายใจ ใช้สำหรับหายใจ และสุดท้าย แผงเท้า ใช้สำหรับคลืบคลานเคลื่อนที่ไปในที่ต่างๆ และทั้งหมดนี้ก็คืออวัยวะส่วนต่างๆของพี่หอยทากนั่นเองจ้า พี่หอยทากมีคลิปที่น่าสนใจมาฝากเด็กๆด้วย งั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลย คลิปแรกคือคลิปการวางไข่ ไข่ของพี่หอยทากจะมีสีขาวขุ่น นิ่ม ทรงกลม เหมือนในคลิปเลยจ้าเด็กๆ พี่หอยทากวางไข่ได้ครั้งละประมาณ 200-300 ฟองเลยนะเด็กๆ การเคลื่อนที่ หอยทากเป็นสัตว์ที่คลืบคลานอย่างช้าๆ มีแผงเท้าที่สามารถยืดและหดได้ เวลาคลืบคลานจะมีเมือกออกมาอยู่ตลอดเวลา เด็กๆสังเกตบนใบไม้จะเห็นเป็นเมือกสีใสๆ เมือกนี้จะช่วยทำให้ทางที่กำลังจะคลืบคลานไปลื่น และยังช่วยป้องกันร่างกาย เวลาที่จะต้องเดินไปที่ขรุขระหรือมีสิ่งแหลมคม การกิน พี่หอยทากสามารถกินพืชได้เกือบทุกชนิดเลย กินได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนใหญ่พี่หอยทากจะหากินตอนกลางคืน การขับถ่าย เมื่อพี่หอยทากกินจนอิ่มแล้ว พี่หอยทากก็จะขับถ่ายออกมาทางก้นจ้าเด็กๆ ช่วงทบทวนความรู้ เด็กๆช่วยกันตอบนะจ๊ะ ว่าในภาพวงกลมคือส่วนใดในร่างกายของพี่หอยทาก เรามาเริ่มกันเลย เปลือก ตา หนวดสั้น ช่องเปิดอวัยวะสืบพันธุ์ ช่องหายใจ แผงเท้า จบลงไปแล้วกับลักษณะของพี่หอยทาก พรุ่งนี้จะมาเรียนเรื่องอะไรเกี่ยวกับพี่หอยทาก รอติดตามชมนะจ๊ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูพลอยอีกแล้วนะคะ คุณครูพลอยก็มีกิจกรรมเกมการศึกษาสนุกๆมาฝากเด็กๆ อีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนอื่นให้เด็กๆ เปิดชุดกิจกรรมมาวันที่ 24 สิงหาคมก่อนค่ะ โดยมีคำชี้แจงว่า ให้นักเรียนวาดภาพสัตว์ที่หายไป และระบายสีให้สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า วันนี้คุณครูพลอยจะมีเกมอะไรมาฝาก ไปดูกันเลยค่ะ เกมภาพที่หายไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีวิธีการเล่นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างเช่นหมีแพนด้า เสือ หมีแพนด้า เสือ เด็กสังเกตเห็นภาพหมีแพนด้า ภาพเสือ ภาพหมีแพนด้า และภาพเสือไหมคะ ทั้งสองภาพนี้มีความสัมพันธ์กัน โดยมีการวางเรียงสลับไปมานั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูที่ภาพแรกนะคะ เป็ด ภาพถัดไป เป็ด หอย เป็ด เด็กๆคิดว่าภาพถัดไปคือภาพอะไรเอ่ย ภาพเป็ดหรือภาพหอยคะ ถูกต้องค่ะ ภาพหอย หอย ยีราฟ หอย ยีราฟ เด็กๆคิดว่าภาพแรกคือภาพอะไรคะ ระหว่างภาพยีราฟหรือภาพหอย ถูกต้องค่ะ ภาพยีราฟนั่นเองค่ะเด็กๆ ไก่ แมว ไก่ ภาพถัดไป ไก่ เด็กๆคิดว่าภาพถัดไปคือไก่หรือว่าแมวคะ ถูกต้องค่ะ ภาพแมว เก่งกันมากๆเลยจ้าเด็กๆ แต่ก็อย่าลืมวาดภาพสัตว์ที่หายไป และระบายสีให้สวยงาม ตั้งใจทำใบงานกันด้วยนะ วันนี้พี่หอยทากก็ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย